สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่เจ๊พาเพลินนะคะ วันนี้ก็จะมาคุย อ่า บอกเล่าเก้าสิบมาจาก ต่างแดนนะคะ เหมือนกัน อันนี้ก็จะมาเล่าบอก กับการที่ว่าสู้ชีวิตกันเนาะความแตกต่างกันคือมันเทียบกันไม่ได้ มันจะไปเปรียบเทียบกันไม่ได้เนาะเพราะว่าการใช้ชีวิตแต่ละท่านมาความโชคดีของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะ อย่างเจ๊พาเพลินเองเนี่ยเจ๊ก็เห็นเพื่อนๆน้องๆพี่ๆที่เพิ่งมาใหม่เยอะแยะแล้วการสู้สู้กับปัญหาสู้กับชีวิต ไหนจะความหนาวภาษาเอ่ยกว่าจะได้งาน แล้ว background ของชีวิตแบบเบื้องหลังของน้องๆพี่ๆเขาเนาะมีเยอะแบบนี้เนาะ ก็ปัญหาก็จะมีแตกต่างกันไป
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวใครอยู่ข้างหลังสวัสดี
แต่ว่าเรา
เอฟ ซี ข้างหลังหน่อยค่ะ
อ่ะสวัสดีไหมจ๊ะ เขินยังเขินเขินก็คือเรื่องเรื่องเรื่องคนที่เขินอยู่นะคะไม่ไม่ค่อยกล้าเข้ากล้องนะคะแต่ว่าก็อาจจะมีน้ำเสียงมาเบาๆนะคะคนนี้จะเบาแต่ว่าเรื่องถามว่าหนักไหมหนักค่ะแต่ว่าเสียงเบาตอนนี้เนาะ
เขินนะ
เอ่อ เพราะว่า อืม เอาที่ว่าเรามาคุยกันเรื่องเอ่อน้องเนาะที่มาเพิ่งมาอยู่ใหม่ก็ไม่ได้กลับบ้านมา เท่าไหร่นะห้าปีได้เนาะ
โอ้โห
แต่เนื่องในจากว่าเรามันติดโควงโควิดเราด้วยเนาะก็เลยพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส น้องก็ได้สู้ไปมีความฝันว่ายังไงคะน้อง มีความฝันหนึ่งที่เจ้ตามติดชีวิตเขามา ความฝันเขาอันที่หนึ่งอยากพาลูกมาที่นี่ เออ
ผ่านไปได้ด้วยดี
อันที่ ไม่ไม่เราต้องเรียบเรียงเนาะความฝันที่หนึ่งต้องให้เขาบอกเองความฝันที่หนึ่งเขาคือเขาอยากได้งานประจำ นะคะ สอง เอ่ออยากได้ลูกมา อันที่สามคือใบขับขี่แต่โลกมันพลิกไง มันก็เลยต้อง มันมันจะไปตาม plan ชีวิตของคนเรามากไม่ได้เนาะมันก็ต้องมีการ plan เอ่อแบบประมาณ แบบว่ามันจะมีการ plan พลิกเอ่อพลิกแพลงเรื่องชีวิตนิดหนึ่งก็คือเขาต้องเอาใบขับขี่ก่อนแล้วค่อยพาลูกสาวมาตอนนี้ก็ได้แล้วเรียบร้อยอันที่สี่คือซื้อบ้าน
น
นะคะเรียบร้อี่ยอันนี้เขาก็ได้
ฝันใหญ่ด้วยนะคะนายเห็นไหม
ใช่
ภายในห้าปี
ฝันเขายิ่งใหญ่
ห้าปี
ภายในห้าปีคือเร็วมากนะสำหรับตัวเจเองเนาะสำหรับตัวเจไม่ได้ซื้อบ้านเองก็ เออเจคิดว่ามันเร็วมากถ้าถ้าเปรียบเทียบ เอ่อความสู้การเขาเรียกอะไรอ่ะ การที่เจ๊จะไปหางานแล้วเก็บเงินได้ขนาดนี้เร็วขนาดนี้เนาะ เพราะว่าเจ๊จะคิดถึงตัวเองมากนะคะ
ยังมาม่าทำวิดีโออยู่ลูก
คิดถึงตัวเองมากถ้าเกิดว่าเรา ถ้าเกิดว่าตัวเองไม่สบายเจ๊จะช่วยคนอื่นยังไม่ได้นะคะ อันนี้ก็คือจะต้องเก็บออมอย่างสูง ซึ่งความฝันที่เจ๊ทำอย่างน้อยเจ็ดปีสิบปีถึงจะได้
อือหือ
แต่เจ๊ก็มีหลักการของเจ๊หนึ่งเจ๊ทำบ้านให้ที่บ้านได้นะคะ อยู่หลักการห้าปีนะคะ ทีนี้ก็ทำที่บ้านได้ เป็นบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งความภูมิใจ เอ่อเหมือนกันด้วยแรงแรงกายแรงใจของเราเนาะ อันนี้คือมันมันมีความภาคภูมิใจอย่างอย่างมาก เอ่อที่เราสามารถหาเงินเองได้
เนาะ
แล้วทำเองได้ ถ้าสามีเราช่วยมันจะมีความภูมิใจแบบแตกต่างไหมใช่ไหมพี่ เนาะเราจะแตกต่าง ความรู้สึกมันแตกต่างนะมันไม่เหมือนกันนะค่ะทุกคนแต่ถามว่าดีไหมสามีช่วยดีมาก
อือหือ
ดีมากมากๆค่ะแต่ว่า
ใช่
มันดี จากข้างในซึ่งมันมันไม่เหมือนกัน feel มันไม่เหมือนกันเนาะแล้วซึ่งน้องสาวเจนี่เขา เก็บออมตรงนี้มาแล้วไปซื้อบ้านได้ คือ วันนั้นที่เจมาอยู่ใน ในวันที่เขาซื้อบ้านเขาเขาเขาตื่นเต้นมากคือเขาอยากได้บ้านหลังนี้หลังที่เจนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ไม่ใช่เงิน สำหรับเจก็ไม่ใช่เงินน้อยนะคะก็ ต้องเก็บออมเยอะซึ่ง เอ่อเราจะต้องมีวงเงินค่อนข้างสูงเพื่อจะเอาไปกู้ยืมไม่ได้ซื้อเงินสดนะคะทุกท่านเราไม่มีเงินที่จะซื้อเงินสดได้ขนาดนั้น แล้วการซื้อบ้านที่นี่ ซื้อสดไม่ดีนะคะจะเสียภาษีเยอะนะคะเพราะฉะนั้น
สูงใช่ ใช่คนที่อยู่จะรู้
ควรติดหนี้นะคะการซื้อบ้าน
ต้องมีหนี้การันตีชีวิตในต่างแดนนะ
ใช่ เครดิตจะดีถ้ามีหนี้ในธนาคารนะคะอันนี้หลักการของของเราที่อื่นเจ๊ไม่รู้นะคะเบลเยี่ยมไม่รู้เป็นเหมือนกันไหมแต่ก็
<laughs> ใน เหมือนกันค่ะเหมือนกันยายจ๋าก็มีหนี้เหมือนกันนะคะบ้านหลังนี้เนาะ ค่ะ
ใช่ถามว่าซื้อบ้านแล้วหมดตัวไหมหมดตัวนะคะทุกท่าน
<laughs>
<laughs> ทุ่มให้บ้านหมดตัว แต่ว่าเราไม่หมดใจนะคะไม่หมดความเขาเรียกอะไร แรงบันดาลใจไม่หมดมันมีแต่แรงบันดาลใจสูงขึ้นสูงขึ้นอยาก่จะเปลี่ยนแปลงบ้านอย่างนั้นก็เป็นบ้านของเรา
ใช ใช่
จะเอาสอง อ๋อเขาฝากบอกมาว่าได้คืบจะเอาสอง
<laughs> ไม่มีเมืองพอในเมืองพลนะต้องบอกอย่างนี้นะเออ
ที่หลักการ ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมไหนมาบอกเล่าเก้าสิบ
อืม แต่ว่า
มือสายหัว
ความฝันเราจะสานได้เพราะเรามั่นใจเพราะเรามีงานประจำ ถูกไหม
ใช่ใช่แล้วงานประจำตอนนี้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วใช่ไหม เจ้าของบ้านคือผัว ไม่กล้าออกเนาะเห็นให้ทำใจมาสองสามปีแล้วยังทำใจไม่ได้อยู่
เออ
เขินนะคะทุกท่านก็เลยต้องเป็นตัวแทนมานั่งอ่าบอกเล่าเก้าสิบตามนะคะแล้วก็ เออ มันมีความภูมิใจได้มากขึ้นก็คือเราไม่ต้องไปเสียเงินจ่ายค่าเช่าเนาะสักวันหนึ่งบ้านหลังนี้มันก็ต้องเป็นของเราเนาะถ้าเราไม่ท้อเนาะ
ใช่ ใช่ใช่มีค่าเท่ากันกับการที่เราไปเช่าบ้านก็ไม่ใช่ถูกๆกับการที่จ่ายบ้านจ่ายเพิ่มแต่เนี่ยมันเป็นของเรามีสิทธิ์ไปหาของลูกด้วยอันนี้เป็นมุมที่อ่าเรามีลูกอ่ะเราจะมีฝันแตกต่างนะบางคนที่มีสามีที่อยู่อพาร์ตเมนต์แบบสบายๆชิลๆแต่เราเมียเก็บเงินเพื่อช่วยเหลือครอบครัวทางเมืองไทยหรือมีลูกที่เมืองไทยเนี่ย
ใช่ไหม
ความฝันเราจะไม่ค่อยอยากจะปลูกฝังตรงนี้ถูกไหมอ่าแต่อย่างอย่างชอบหรือว่าตัวยายจ๋าเองพอเราเอาลูกมาปั๊บเฮ้ยอนาคตลูกเรากลับไม่ได้นะหลายสิ่งหลายอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปเหมือนกับเรา
ใช่
plan ไว้มัน fix ไม่ตายตัวเพราะมันจะเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ แล้วสิ่งที่ตัวเองพัฒนางานเงินที่เข้ามาในมือเราด้วย
ใช่
นะ เนาะ
คำถามบันดาลแรงใจแล้วก็คำถามที่น้องๆเขาถามมานะที่เจ๊โดนเยอะที่สุดนะคะก็คือทำยังไงจะได้งานเร็วอันเนี้ย
เอออันเนี้ยอันเนี้ย
เจอไหมยายจ๋าเจอไหมเคยเห็นน้องๆที่มาใหม่ไหมที่ที่มาให่ม่เนาะ
เจอเหมือนกันเบลเยียมเหมือนกัน ใช ใช่ใช่ทำไง
เมียฝรั่งที่ มือใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะ
ค่ะ
ตามตามส่วนตัวเลยโดน คำถามนี้มากเลยทำยังไงจะเรียกว่ามโนก็ได้เนาะคือมโนทำยังไงจะได้งานเร็วทำยังไงจะหาเงินเองได้
อือหือ
ทั้งๆที่สามีก็เลี้ยงดูก็ทำอะไรแต่ทำไมภาคความภาคภูมิใจมันไม่เหมือนกัน
แตกต่าง
ใช่ไหมคะก็ลุกขึ้นสู้มาอยากได้งานอยากได้งานหลักการมีอะไร ตอนนั้นเขาประเทศสวีเดนยังไม่ได้บังคับให้เรียนนะคะตอนนี้เขาบังคับให้เรียนนะคะซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายที่มาเจอ อันนี้คือคนใกล้ตัวนะคะรุ่นสุดท้ายใช่ไหมคะที่เจอแบบว่าไม่ต้องบังคับให้เรียนเนาะ ตอนนี้ต้องเรียนสังคมศาสตร์นะคะ แต่ว่าอนาคตเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะคะก็สี่ปีเขาก็จะเปลี่ยนเนาะหรือไม่เขาก็ไม่เปลี่ยนนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ดีหนึ่งในใจเจ้โอ้เขาบังคับให้เรียนดีมาก <laughs> สำหรับตัวเจ้นี่คือเรียนคือเจ้ชอบเรียนอยู่แล้วเนาะก็เลย
อืม
คิดว่าดี ถามว่าเจ้มี ภาระที่จะต้องเลี้ยงดูที่บ้านไหมมีค่ะมีเยอะด้วยก็คือเลี้ยงเลี้ยงเขานี่แหละค่ะ <laughs> ที่ที่ที่เอามาไว้ตรงนี้ซึ่งเขาอยากจะมา เอ่อที่นี่ เพื่อมารับสมบัติจากเจ้นั่นเองนะ
อุ้ย เพราะเจ้ไม่มีลูกใช่ไหมเออเนาะแล้วตรงนี้ขอถามเจ้นะ
ใช่มารับสมบัติก็คือ
เออขอถามเจ้ตรงที่ว่าเอาพี่น้องมาหลายๆคนได้เนี่ย ในเจ้ทำยังไงขอบอกหน่อยยายจ๋าก็อยากได้หลานมานะแต่ไม่มีความสามารถ อืม
ไม่แต่ถ้าเกิดว่าเราจะพาพี่น้องมาเราก็ต้องเริ่มต้นจากพาเขาก้าวมาที่นี่มาเที่ยวก่อน
อือหือ
ใช่ค่ะต้องพาเขามาเที่ยวหลายรอบมาก็บางทีก็เอ่อก็อยู่ที่ว่าคนที่เขาเข้ามาเนี่ยเขามีประเด็นอยากได้อะไรเขาจะมาอยู่อยู่เขาจะมาอยู่เลยมันก็ไม่ได้มันต้องมันต้องขึ้นลงขึ้นลงเนาะ
อืม
มันต้องขึ้นลงแต่ว่าหลักการที่จริงๆถ้าถ้าหาหาแฟนให้เขาได้ก็ดีก็เหมือนน้องสาวเจ๊ก็เอ่อก็หาแฟนนะคะหาแฟนให้เขา แล้วถ้าใครที่ว่าไม่อยากได้แฟนหรืออะไรเงี้ยก็ต้องไปสมัครการเรียนนะคะการเรียนคือเปลี่ยนนักเรียน ของเอ่อต่างชาตินะคะบางคนเขาก็อยากจะไปเรียนเมืองไทยเขาเรียกอะไรนักเรียนแลกเปลี่ยนใช่ไหมคะ
อ่าหานักเรียนแลกเปลี่ยนเออ
แบบนั้น ใช่ค่ะใช่ นั่นเราก็ไปหรือ ให้หาวิชาการวิชางานให้เขาแล้วก็ไปที่กรมแรงงาน อาจจะไปแนวทางการทำร้านอาหารก็ได้แต่ร้านอาหารบอกเลยว่าทำงานหนักนะคะสำหรับตัวเจ้ที่เคยทำร้านอาหารมานะคะคือรับผิดชอบสูงทำแล้วก็ผัดถ้าลูกค้าเยอะผัดทั้งวันอันนี้เรามีอากาศป่วยในอนาคตได้นะคะ ทุกอย่างงานหนักหมดค่ะอยู่ที่ว่าเราจะประคองตัวเองได้มากขนาดไหน แต่ถ้า เรื่องที่ ก็ประมาณนี้แหละที่ว่าเจ๊ plan เข้ามาเนาะก็จะพาพี่น้องมา หลายๆรอบมาเที่ยวเขาอยู่ได้ไหมเขาอะไรได้ไหมแล้วก็ถ้าเขาอยากมีแฟนเราก็ลองแนะนำแฟนให้นะคะทุกท่านเออเจ๊ก็ชอบเอ่อแนะนำแฟนแฟนๆก็ใช่จะคบได้คนเดียว มันก็จะมา mix บางคนโชคดีเจอคนเดียวก็เอ่อถูกชะตาเลยออกออกเดทไหมคะออกเดทไม่ชอบออกเดทค่ะชอบไหมคะเจ๊บอกว่าคนนี้คนนี้น้องน้องของเจ๊ไม่เหมาะสมกับเขาไม่ใช่เขาไม่เหมาะสมกับเรานะ ไม่เหมาะสม <laughs> ไม่เหมาะสมเขา high class เกินไปเราต้องดึงน้องเรากลับมาใช่ไหมเรามีการเจอแบบนี้ออกเดทนะคะก่อน
เออ
นอนกับเขาเลยไหมไม่นอนนะคะไม่นอนนะอย่านอนนะอย่านอนนะเออ
เดี๋ยวเราติดใจ
ห้ามนอนนะ
เดี๋ยวเราติดใจลำบากงานนี้
ออกเดท ใช่ค่ะออกเดทกินข้าว อ่าคุยกัน อะไรได้ให้เวลาสองชั่วโมงพอ คนที่พาไปออกเดทเนี่ยอ่านรีบอ่านให้ออกเลยนะคะ อ่านผู้ชายให้ออกเป็นยังไง แล้วก็ปุ๊บปั๊บนัดนัดกันเจอที่บ้านเลยถ้าไม่โอเครีบถอยออกมานะคะอย่าให้เวลาเลยไปนานนะเจ้าทุกท่านอันนี้ขอฝากไว้ด้วยอันนี้จากคนที่อ่า คือแนะนำให้เนาะไม่ได้แนะนำให้ทุกคนนะคะทุกท่านเนาะเพราะว่า อ่าบางคนเราก็ไม่รู้ background เขานะคะถ้าเกิดว่า เผื่อใจมาบ้างก็ได้เนาะเผื่อจะต้องมาใช้หนี้ช่วยเขาด้วย
เอออันเนี้ยนะมีมาแล้วแล้วมีตัวอย่าง
อันนี้เรา
อือฮึ
อันนี้เรามองไม่ได้นะคะ จากข้างในเนาะจากคนที่อยู่กันสองคนจะรู้กันเองนะคะ
ใช่ นี่คือตัวจริง
อันนี้ก็ต้องเผื่อใจไว้บ้างเนาะอาจจะเขาดูข้างภายนอกอาจจะรวยอะไรอย่างเงี้ยไงคะแต่ว่า
อืม
อ่าพวก economy หรือการเงินของเขาเราไม่สามารถรู้ได้นะคะ แต่ว่าเอาที่ว่า ส่วนมากถ้าคนเราเจอกันครั้งแรก มันจะคลิกทันทีนะคะใช่ไหมมันจะมีจุดจุดหนึ่งคลิก
เนาะถ้าเป็นคู่ของเรา ใช่ใช่อันนี้จริงค่ะอืม
ใช่ค่ะ อันนี้ก็มันก็จะยุ่งยากนิดนึงแต่ก็ต้อง ก็ต้องอ่าต้องต้องเปิดใจอ่ะ ต้องเปิดใจเนาะรับได้ไหมอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่เนาะ
ประมาณนี้ อันนี้ก็คือมีแผน
เรา อือหือเดี๋ยววกกลับไปก่อนเจ้เราลืมไปเข้าถามหัวข้อคำว่าหัวข้อว่าอยากได้งานเร็วๆเนี่ยอืมงานยอดฮิตของเมียฝรั่งสตาร์ทเริ่มต้นเนี่ยเป็นงานอะไรที่เจ้แนะนำให้กับเขา
ทำความสะอาดค่ะทำความสะอาดเย้เป็นงานที่สร้างพลังและสร้างเงินได้
เฮ้ ย เนาะ
เป็นงานที่เราก้าวได้เร็วที่สุด ถ้าเพื่อนไม่ชวนไม่ชวนเราไปทำงานที่นั้นๆ บางที งานที่นี่มันฝากกันไม่ได้ เพราะมันเน้นภาษา
อือหือ
งานที่เข้าไปเร็วที่สุด เดี๋ยวต้องขออนุญาตหันไปทางนู้น คืองานทำความสะอาดที่เข้ามาในตลาดงานได้เร็วที่สุดใช่ไหมคะทุกท่าน
ใช่
อืมเขาบอก
เนาะ
เป็นงานที่ได้หัดภาษาด้วย
ใช่ งานได้หัดภาษาด้วย อ่าแล้วก็งานที่เราเอื้อมไปได้เร็วที่สุด ถ้าเกิดว่าทางครอบครัวเราที่เมืองไทยรอไม่ได้ก็คืองานนี้
อู้สวยแจ้ สวย
มี มีคน
สวยอ่ะ
มีคนตรงนี้แซวซะเลยค่ะ ตรงนี้เมียฝรั่งเลยทุกท่านก็จะต้องมีสามีมาแจมด้วยนะคะ
ใช
ตอน่นี้รู้สึกวุ่นวาย
อ่าทางนู้นวุ่นทางนี้เริ่มเงียบนะธรรมชาติมันเป็นวันหยุดเนาะนี่แหละเนาะหลักสำคัญถ้าเข้าแนะนำเนาะอ่าอยากเจนอยากแนะนำการสาวๆก่อนที่จะมาเนี่ยฝึกตัวตนหรือว่าอาชีพที่เราจะถือติดมือมาได้
ตอนนี้รู้สึกวุ่นวายแล้วตอนนี้ ค่ะ
มีไหมในมุมของเจ้นะคะ
อ่า มันก็ประมาณนี้แหละยายจ๋าถ้าถ้าเกิดว่าเจ๊ที่เจ๊พาพี่น้องมานะคะ ก็ ทั้งผู้ชายผู้หญิงก็ แต่ว่าผู้ชายเขาไม่ได้มาเพื่อสู้ตรงนี้เนาะเขาแค่มาเยี่ยมเนาะอันนี้เจ๊ก็พามา พี่ชายเจ๊ก็พามาเนาะมาเที่ยวอะไรเงี้ยเนาะ
เก่งอ่ะอืม
อืมแต่ว่า แต่ว่าเขาไม่ได้จะมาอยู่ที่นี่ก็เลยไม่ได้ไม่ได้เดินดำเนินการต่อนะคะ ก็มันก็จะมีอย่างร้านอะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้าโอกาสข้างหน้าเขาจะอยากมีแฟนอันนั้นก็เรื่องของเขา แต่ถ้าแน่ๆที่จะเข้ามาก็คือเปลี่ยนโรงเรียนนะคะ โรงเรียนนานาชาติก็ได้อะไรเงี้ยเนาะก็เปลี่ยนมาลองเรียนรู้ search ดู ตามเว็บไซต์การทำความสะอาดอย่างเงี้ยเน้นภาษาไหมก็ไม่เน้นนะคะ ที่ที่เจ้รู้มาเนาะก็ไม่ได้เน้นภาษามากเท่าไหร่เนาะก็ ก็จะต้องมี การช่วยเหลือเรื่องเว็บไซต์อาจจะต้องให้เพื่อนๆหรือคนที่เป็นภาษาหนึ่งๆให้อ่านให้อ่านว่าเขาจะเน้นอะไรมันมันก็ยังไงอะเวลาเราพาพี่น้องมาอยู่เนาะอย่างอย่างเจ้เองมาอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย เออเจ๊ก็อยากได้เพื่อนๆเอออยากได้พี่น้องมาอยู่เพราะว่า เออเราตัวคนเดียวเราไม่รู้ว่าเราจะอยู่ข้างหน้าในอนาคตจะอยู่ยังไงเจ๊ก็เลยเลือกที่จะพาน้องสาวแล้วหลานมาอีกเป็นเขาเรียกอะไรเหมือนถ้าเจ๊แก่ตัวไปตัวเจ๊เนี่ยมอบเหมือนมอบร่างกายมอบชีวิตให้อยู่ที่สวีเดนนะคะไม่ได้ไม่ได้คิดจะไปอยู่เมืองไทยนะคะอาจไปเที่ยว หลายๆท่านเอ้าทำไมไม่กลับไปอยู่บ้านอันนี้ไม่ใช่เรื่องที่เราแค่เพิ่งคิดมาเราคิดว่าเราอยู่ที่นี่เจ๊ไม่มีลูกไม่มีอะไรเจ๊ก็อยู่ที่นี่ได้ใช่ไหมคะเราก็เลยอยากจะเผื่อเราไม่สบายเราเป็นเสาหลักถ้าเกิดว่าเสาหลักมันหักมันก็ไปต่อไม่ได้เราก็จำเป็นต้องหา เสาเอกเสาโทมา
เสาคู่เสาคู่นะคะเออจากพี่จากน้อง
ใช่ต้อง
อือฮึ
ต้องเอาเสาอีกหลายๆเสามาตั้งให้มันเป็นบ้านให้มันสำเร็จเป็นบ้านขึ้นมาเนาะอันนี้ก็
เนาะ
น่าจะยายจ๋าก็น่าจะน่าจะเจอเนาะเพราะว่า เอ่อยายจ๋าก็มีพี่น้องมาอยู่ที่นี่จ้ะใช่ไหม
ไม่มีอยากได้อยากเอามาแต่ยังไม่มีความสามารถนะไม่มีความสามารถจริงๆแต่ว่าทีเนี้ยเราก็ยังไม่เอาจริงไงแล้วก็ปรึกษากับสามีเหมือนกันว่าเนี่ยหลานอยากมาเราจะทำยังไงตอนทีเนี้ยตอนเนี้ยสามีก็พูดถึงว่าทำนองว่าช่วงนี้มันอาจจะยากเพราะว่าโควิดด้วย นะเออก็เลยว่าตรงเนี้ยบอกเลยพูดกับทุกๆคนเลยว่าภูมิใจมากกับเจ้เจ้ที่มีความสามารถที่เอาลูกหลานหรือว่าพี่น้องมา อยู่ในต่างแดน เพราะชีวิตในเมืองไทยเข้าใจเนาะเออดิ้นรนยังไงก็มีแต่หนี้อ่ะเหมือนน้องชายอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรามองว่าถ้าเราเอาหลานมาได้เออหลานก็จะอาจจะลุกเป็นตัวแทนช่วยเหลือครอบครัวของเขาอะไรอย่างนี้ไงอันนี้คือมุมของยายจ๋านะ อืมก็บอกให้เขาตอนนี้ให้เขาเรียนเรียนฝึกฝึกอ่าเรียนนวดคือเผื่อมีอาชีพติดมือแล้วก็เรียนภาษาด้วยนะหลานสาวเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็รอดูกันว่าจะมีความสามารถไหม
ใช่
แต่ก็บอกก่อนยายจ๋าก็บอกเขาว่าต้องเตรียมตัวนะหนึ่งต้องตัดสินใจเพราะการมาอยู่นอกกับมันไม่ได้ง่ายอ่า
อืม
เพราะชีวิตพอมาถึงตรงนี้เราไม่ใช่เด็กๆแล้วที่จะมาเล่นขายของเราก็พูดกับหลานเนาะอ่าแล้วอาจจะคิดถึงอาจจะร้องไห้เออมันเป็นสิ่งที่เราต้องคุยกันมาตั้งแต่แรกเพราะแกก็ยังไม่เคยมีแฟนยังเด็กอะนะยังเด็กยังเด็กเลยยี่สิบยี่สิบสองปี ยี่สิบสองปี
สิบสองปีอ๋อ
แต่ก็หาลู่ทางอยู่
ก็ให้ ให้เขาเรียนรู้วิชาเอ่อสายอาชีพมาอย่างเจ๊เจ๊มีเจ๊มีหลานสาวเจ๊ก็มอบวิชาให้เขาเจ๊ support เขา
อือหือ
ให้เขาเรียนไปด้านอ่า ผู้ช่วยพยาบาลก่อนเนาะไปเขาก็เรียกว่าอะไรอะแค่ background มาให้มีอะไรอยู่ background แต่ว่าถ้าถามเขาถามจริงๆเขาไปโรงเรียนด้วยเขาทำเขาทำงานทำความสะอาดนะคะเพราะว่าภาษายังไม่ได้แต่ถ้าอนาคตเขาทำไหมเขาก็อยากทำนะคะสิ่งที่เขาเรียนมา อันนี้คือเจ้มอบวิชาให้เขามาจากตั้งแต่เมืองไทย ทีนี้ใน ในเรื่องที่เราพาเขามาที่นี่แล้วเขาจะเรียนในอนาคตก็อันนั้นก็เป็นเรื่องเขาอีกทีหนึ่งนะคะ ก็เราน่าอาจจะต้องซึมซับให้เขารู้ เอ่อเราน่าจะต้องซึมซับให้เขารู้เรื่องการใช้ชีวิตที่นี่ต้องแกร่งต้องกล้านะกล้าหรือเปล่ากล้าคบกล้าเปิดใจนะคะถ้ายิ่งได้แฟนก็ยังดีนะแต่ตอนแรกแนะนำให้พามาเที่ยวก่อน
อืม
นะคะพามาเที่ยวเนาะก็น่าจะได้ แล้วอนาคตก็ค่อยว่าอีกทีหนึ่งก็เปิดเดทนะคะเปิดเดทก็รอหนึ่งก็ต้องรอให้เขาอายุอายุมากกว่านี้ก็ได้ค่ะสักยี่สิบสามยี่สิบสี่อะไรเงี้ยค่ะเนาะ
เปิด อือฮะ
ประมาณนั้น
เนาะ
อันนี้ก็คือคำแนะนำจากเจ๊ที่พาน้องๆมาเนาะอะไรเงี้ยก็ได้ประมาณนี้ก็ควรพามาเที่ยวก่อนให้ดู
เนาะ
ให้ดู การเป็นอยู่ของเราให้เอาความจริงมาบอกกันอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ เหมือนกับเอาเขามาแสดงความสามารถให้เราเห็นก่อนว่าเขาพอไหวเราก็ประเมินเนาะประเมินไปเรื่อยๆอาจจะต้องพามาเที่ยวครั้งที่สองครั้งที่สาม ซึ่งเจ๊ทำกับร้านเจ๊มาแบบนี้เนาะเที่ยวหลายรอบมากเนาะ จนกว่าอ่ะมันก็มีว่ามันเสียเวลาเสียเงินเสียอะไรไหมคะแต่เราก็ต้องเตรียมพร้อมซึ่งมันแพงนะคะตรงนี้การรายจ่าย support แพงมาก ในการที่ว่าเราพาหลานมาที่นี่เขาก็ต้องลางานออกจากเมืองไทยเราก็ต้อง support ให้มันพอมันก็ซึ่งมันก็รายจ่ายเยอะมันต้องเตรียมตรงนั้นให้พร้อมก่อนที่เราจะพาเขามานั่นเองเนาะ
โอ
รับผิดชอบ้ชีวิตเขานั่นเองนะคะ
ย ใช่ อือฮึ
ก็ประมาณนี้เนาะก็ฝากไว้ด้วยเนาะ
เนาะอ่าฝากฝากให้เจ้ฝากกำลังใจสาวๆที่คิดจะก้าวมาอยู่เมืองนอกมีพลังใจปิดท้ายไว้ให้สาวๆสิ
กำลังใจเหรอคะกำลังใจ กำลังใจให้สาวๆเนาะก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะก็ เอ่อให้ทำความเข้าใจเอง <laughs> อันนี้คือกำลังให้ น้องมือใหม่ที่มาอยู่สวีเดน น้องใช้ที่ล้างจานไม่เป็นทุกท่านเราก็ต้องฝึกเนาะ
ล้างมือ
<laughs> ก็ เพลงเพลงอยู่ในครัวกันเนาะ
เอออืม
<laughs> กำลังหัดให้ทำเป็นแม่บ้านศรีเรือนนะคะเราต้องฝังตั้งแต่เด็ก กำลังใจที่นี่ก็ สำหรับเจ้ไม่มีอะไรมากเนาะก็มีแต่แบบว่าทำความเข้าใจกับตัวเองให้เยอะที่สุดว่าเราอ่ะอยาก จะทำอะไร
นี่
อะไรที่มันสำคัญมากที่สุดสำหรับตัวเรานะคะบางครั้งเราอยากได้มากเราก็ลดความอยากได้มา เอ่อสักหน่อยเนาะ เออมันจะเพื่อความเพื่อเพื่ออะไรเพราะว่าเพื่อเพื่อที่ว่าเราจะได้ให้เหนื่อยลงใช่ไหมอันนี้เจ๊จะบอกน้องสาวเอ่อมากๆว่าลดความอยากได้ตัวเราจะได้เหนื่อยลง
อืม
เอ่อเหนื่อยน้อยลงนะคะจะได้ไม่ต้องแบบเอ่อต้องสู้กันมากนะคะค่อยๆทำค่อยๆเดินนะคะค่อยๆ
ค่ะ
เอ่อตั้งสติเดินนั่นเองเนาะ
อืมลด
เดินอย่างมีสตินั่นเองฝากไว้ประมาณนี้ค่ะ
เนาะลดความอยากได้อย่าหวังสูงแล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปเอาทีละขั้นตอนที่เราทำได้แล้วเราจะมีความสุขกับทุกก้าวที่เดินมาเจ
ค่ะ ใช่เพื่อลดความเหนื่อยของตัวเรา
อืม ในหัวใจด้วย
นั่นเอง อันนี้ก็คือ
เนาะ
step การวางชีวิตของเจนะคะ เพราะว่า ยิ่งเราบุกเยอะเรายิ่งเหนื่อยเยอะนะคะ
นี
ยิ่งอยากได้เยอะเรายิ่งต้องดิ้นเยอะนะคะก็
่ ใช่ไหม
ที่แน่ๆเอาความสุขเข้าตัวเองโดยอย่าลืมตรงนี้เนาะไม่งั้นเดี๋ยวจะเศร้าซึมกันนะคะโรคความเศร้าซึมอยู่ใกล้ตัวเรามากถ้าเราถ้าเราอยากเอามาตอนไหนเราเอามาได้เลยนะคะทุกท่าน
นี
ก็เศร้าซึมเนี่ยแก้ปัญหาให้เยอะมากการความที่เขาไม่ไม่เข้าใจกันอะไรเงี้ยแล้วก็มี
่
เอ่อซึ่งมีไม่ได้มีอะไรมากหรอกค่ะเพราะว่ามัน เกิดจาก พูดภาษาไม่ได้สื่อสารไม่ได้เนาะอันนี้เนาะอันนี้ก็ก็ สามารถบอกไปได้เลยว่า อืม ใช่ไหมมันมันไม่เข้าใจอ่ะสื่อสารเขากับเขาไม่รู้เรื่องนะ
พูดกันไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจแล้วก็ประมาณมโนเหมือนที่ไหล
มโนเหมือนพี่หลังนะ
<laughs>
ทีมเดียวกันก็จะมโนกันเยอะหน่อยนะคะทุกท่านนะก็จะขอฝากไว้เท่านี้เนาะเดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะคะ
เริ่มต้น เออ เนาะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณเจ้เนาะ อยากยายจ๋าอยากสัมภาษณ์เจ้มานานนะคะ ในมุมที่ช่วยเหลือครอบครัวและการดึงมาเนาะ อันนี้คือเด็ดนะ แล้วก็ชีวิตสู้แล้วเห็นความฝันว่ามันทำได้มันเป็นจริง ถึงได้ผลักดันเอาพี่น้องมาอยู่ตรงนี้นะคะ ตัวยายจ๋าอยากเก่งเหมือนเจ้ยังทำอะไร ได้ไม่มากหลายอย่างที่ยังจะต้องเพิ่มเติมและเรียนรู้นะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณเจ้เนาะที่ได้มาแบ่งปันนะคะ มาเล่าสู่กันฟังจากชีวิตเมียฝรั่งต่างแดนใช่ว่าสวยหรู แต่สู้และทำได้สร้างได้ด้วยตัวของเราเองนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์เนาะฝากคอมเมนต์นะคะเป็นกำลังใจเพิ่มเติมนะคะ
สู้ๆค่ะทุกคน
จากอีเจ๊พาเพลินของเรานะคะ ช่องเห็ดช่องดัง ช่องปังที่ผลักดันยายจ๋าตลอดมานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ